ทำไมโดน เฮ้ย ปังโอ้เข้าหัวครับจังหวะนี้ สวัสดีครับอยู่กับผมเฟซบูชานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม PUBGMOBILE นะครับในโหมดใหม่นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ PUBGMOBILE ได้ร่วมมือกับการ์ตูนดังอย่าง Dragon Ball นะครับ อยากเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกับโหมดกันดีกว่าฮะเป็นโหมด Battle Royale นะเป็นโหมด Dragon Ball แบบแท้จริงเนี่ยนะเพราะเราได้เล่นตัวละคร Dragon Ball ด้วยนะครับดูตัวแรกก่อนดีกว่าเป็นทรงโกคูนะเดี๋ยวข้อดีของโกคูเนี่ยเขาบอกว่าประเภทนะว่องไวหลบเลี่ยงนะ โอ้ไกลมาก แต่ เบจิต้ากันบ้างนะว่าเบจิต้านะ skill จะเป็นยังไงบ้างนะฮะซึ่งเขาบอกมาว่าประเภทเบจิต้านะครับระยะปานกลางนะครับแต่ก็เป็นไปทางสมดุลนะฮะ ตัวต่อไปนะจะเป็น Ultimate โกฮังนะประเภทนะครับที่เขาบอกมาคือป้องกันนะครับแล้วก็เหล็กนะฮะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ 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 พิคโคโลนะ พิคโคโลของเรานั่นเองนะ ต้องบอกกันว่าประเภทนะของพิคโคโลคือระยะไกลนะครับผมก็เล็งนะฮะ นี่โอ้ไม่โดน เฮ้ย ปังโอ้เข้าหัวครับจังหวะนี้ ฟรีเซอร์นะครับผมก็คือตัวร้ายของเรานั่นเองนะประเภทของมันก็บอกว่าเป็นการจู่โจมนะครับแล้วก็หลบเลี่ยงนะโอ้โหถือว่า ครบครันเลยเดียวนะฟรีเซอร์ ไปก่อนหนึ่งก่อน อันแน่เบจิต้าตัวเดิม อุ้ย อุ้ย ไปครับ โอ้ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้เป็น map ใหม่นะไม่ใช่แบบ map เดิมนะแบบเปลี่ยนใหม่มาหมดเลยนะฮะ ไป ตอนนี้เราอยู่ในโซนเจงกิกันแล้ว โซนเกงกิครับได้รับโบนัสพื้นที่เพิ่มน่าจะเป็นวิ่งไวขึ้นนะครับได้ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ได้แคปซูลนะครับซูลเนี่ยแคปซูลสีแดงนะครับทำให้เราสามารถบินได้ยังไง นี่ครับบินได้อย่างนี้เลยนะ บินได้อย่างนี้เลยนะคน เขียว นะครับ แคปซูลเขียวนะครับแคปซูลเขียวเป็นอย่างนี้นะ นี่ฮะ เป็น smoke นะครับปิดบังเราได้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราแบบโดนศัตรูยิงจากหลายๆทางนะครับ ก็สามารถใช้แคปซูลเขียวเพื่อบดบังตัวเองได้นะ ไอ้ลูกแก้วสีแดงที่ผมเก็บมานะครับอันนี้นะครับจะใช้สำหรับ อัปเกรด skill นะเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ครับอัปเกรด skill นะครับ มันก็จะเขียนว่าต้องใช้คือผลึกวิญญาณนะครับใช้สำหรับอัปเกรด skill นะครับของแต่ละตัวละครนะครับผมก็จะทำการอัปเกรดได้ ก็จะมีพวกสร้อยคอเนี่ยพวกนี้จะเป็น ลดเวลาในการรวมพลังคีก็คือแบบ เพิ่มแบบเอฟเฟกต์ของ skill หรือทำให้มันแบบ cooldown ไวขึ้นหรืออะไรต่างๆนานานะฮะ เห็นตรงนี้ไหมครับแท่นอันนี้นะครับใช้สำหรับเพิ่มเลือดเพิ่มกล่องตัวเองจนเต็มเลยนะใส่เข้าวิ่งเข้านี้คือเต็มแน่นอนครับเลือด นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของในโหมดนี้ด้วยนะ พลังของโกคูนะครับจะเป็นพลังอย่างนี้นะเดี๋ยวกดให้ดูแล้วกัน เฮ้ยพุ่งนะ ทำให้เราแบบหลบหลีกศัตรูได้นะทำให้ศัตรู ยิงเรายากขึ้นนะ ก็เป็น skill ติดตัวของโกคูนะ เฮ้ยมีคนมา ทุกคน แล้วเราก็ปล่อยพลังมาเลยนะ
Airdrop is approaching.
อุ้ยยังโหดอุ้ยมีคนนึง เกาะหมดแล้ว เกาะหมดแล้ว หมดครับ ผมโหดไหมทุกคน อันนี้นะครับจะเป็นยาใหญ่นะครับสำหรับเพิ่มเกราะนะครับเป็นขวดสีฟ้านะครับเพิ่มเลือดขวดสีเขียวนะฮะ ยาใหญ่ก็แบ่งเป็น เด่นชัดนะว่าไหนคือยาใหญ่ไหนคือยาเล็กนะฮะ นะครับเก็บไป2แล้วไปเก็บของต่อ เดี๋ยวเราจะชาร์จพลังเพื่อให้เราสามารถยิงได้เยอะขึ้นนะเหมือนเรา reload กระสุนแหละทุกคน ผมลืมบอกนะครับไอ้ลูกแก้วนะครับสีทองทองฟ้านี่คือพลังคีนะฮะ ก็คือที่เราชาร์จกันขึ้นมาเนี่ยแหละ ผมอันนี้ครับมันคือ พายุนะครับทำให้เรา บินขึ้นไปได้นะทุกคน ดูดิ เฮ้ย เท่ ตอนนี้ก็เหลือคนน้อยแล้วนะ 10แล้วตอนนี้ อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถบินไปได้เหมือนเรากินแคปซูลสีแดงเลยนะ แบบชิวๆไปเลยนะ ไม่มีคนมาเก็บด้วยปึ๊บโอ้โหเกาะโอ้โหเกาะสีทองเลยฮะคนคราวนี้ เกาะสีทองเลยนะ ว่าน่าเป็นเกาะแบบเกาะแม็กแล้วล่ะ เกาะขั้นสูงสุดนะฮะตอนนี้ วิ
Airdrop has 30 seconds to arrive.
ร้อยครับ เด็ดศึกไปอีกหนึ่ง airdrop มาอีกแล้วทุกคนเราไปเข้า airdrop เนี่ยมันเผื่อมีคนไป เก็บนะ โอ้ไกลมาก แต่ ผมขอหลบก่อน อุ้ยจะตาย นี่ครับน็อก ไปซ้ำมันเกมไปก่อนเฮ้ยเพื่อนออกมา ไม่ได้ขอจะบุกใส่ผมเลยอ่ะ ยังไง ยังไงครับ ยังไง คุณครับยังไงครับคุณ ไปหนึ่ง ดูนะฮะ ผมพยายามเกาะผมให้เต็มนะตอนนี้ อุ้ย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 เบาเบาเบาไอ้หนุ่ม
Airdrop has 30 seconds to arrive.
โอ้หนุ่มนี้ดุมาก หนุ่มเบจิต้า หนุ่มเบจิต้าหน้ามน หนุ่มเบจิต้าหน้ามน ใจเย็นไอ้หนุ่ม อันแน่ทำไรอ่ะ เฮ้ยแล้วผม
Airdrop is approaching.
เข้าหัว โอ้โห winner winner chicken dinner นะผม โกคูทำให้ผมสามารถคว้าไก่ไปได้นะฮะ โอ้โหมันมากทุกคน บอกเลยว่าโหมดนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะ ใครที่แบบ ชอบเป็นแบบ สาวกแบบดราก้อนบอลอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ โหลด PUBGMOBILE นะครับ และเข้ามาเล่นด้วยกันเลยครับผมกับโหมดใหม่ Dragon Ball นะฮะผมมันมากรีบเข้าไปดาวน์โหลดกันเลยครับผม โอ้วันนี้สนุกมากครับ ก็ยังไงพบกันกับคลิปหน้านะฮะ นี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ ครับ